สวัสดีครับ ผมดอนนะจากดีพนรัตน์1999 ครับ Suzuki Swift รถขนาดเล็กที่ยังไงก็นิยมขนาดโฉมนี้เป็นโฉมเกือบจะปัจจุบันเนี่ยยังนิยมเลย คันนี้เนี่ยได้ชุดแต่งรอบคันเป็นสีขาวเดิมๆจากโรงงานเลย แล้วก็ล้อเนี่ยสเปคเดิมๆรถไม่ผ่านการตกแต่งมามีแค่ชุดแต่งที่เขาใส่มานะที่คุณได้มาฟรีๆเลยนะครับ ไฟหน้าไฟสปอตไลท์ซีซีรังผึ้งทุกอย่างอยู่ครบหมดไม่มีตำหนิเลย เรามาดูด้านข้างๆกันดีกว่า ช่องไฟทรงโป่งตรงเป๊ะหมดเลย แล้วก็ล้อแม็กเนี่ยไม่ใช่ล้อกระทะนะครับ ล้อแม็กเนี่ยได้เป็นล้อแม็กเลยนะฮะไม่ใช่ล้อกระทะนะล้อสเปคเดิมๆนะครับ แล้วก็ฟิล์มติดมาให้เรียบร้อยแล้ว เรามาดูข้างหลังกันดีกว่า แล้วก็นี่สปอยเลอร์หลังนะครับเสน่ห์มีเสน่ห์มากนะครับ แล้วก็ไฟท้ายคู่หลังเนี่ยแดงก่ำใส่กิ้งไม่มีแตกหัก ไม่มีตำหนิ ไม่มีแมลงตายด้านใน รถคันนี้ให้ภรรยาให้ลูกนะครับ หรือว่าคนที่เพิ่งขับรถใหม่นะ คนที่เข้าเมืองบ่อยขับเนี่ยถอยจอดสบายๆ 200,000 ต้นๆเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยคุ้มมากนะ ด้านหลังนะครับ เก็บของได้ประมาณนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ สามารถพับได้ อย่างนี้ อย่างนี้ ใส่ได้กว้างขึ้นกว่าเดิมนะสำหรับใครที่เป็นคนที่ชอบขนของนะครับ แล้วคุณจะโชคดีมาก ถ้าคุณเป็นคนที่ไปไหนมาไหนคนเดียวนะครับ หรือว่าไปแค่กับแฟนเท่านั้นเนี่ยเพราะข้างหลังสามารถพับแล้วก็ใส่ของได้ แล้วก็จะได้เปรียบในการเรื่องถอยจอดที่ห้างในเมืองนะครับ แล้วก็ออกต่างจังหวัดได้ ผมเอาไปมาแล้ว ไม่ใช่คันนี้อีกคันหนึ่งนะฮะแต่ว่าผมเอาไปบ่อยมาก บางแสนพัทยาชลบุรีอะไรอย่างเงี้ยผมไปมาหมดแล้วนะครับ ไปลุยกับสวิฟมานะฮะแล้วก็มาดูรอยอาร์คกัน รอยอาร์คเนี่ยคมกริบเลยนะคมกริบคมกริบเลยครับ มาอีกด้านหนึ่งนะครับ รอยอาร์คคมกริบเลยนะไม่มีชนหนักคันนี้รับประกัน แม้กระทั่งจุดเดิมๆที่ผมอยากให้คุณดูที่คุณไม่ค่อยแคร์กันเนี่ยสติ๊กเกอร์เดิมๆเนี่ยแตกลายงาเลยแห้งจนแตกเลยเห็นปะนะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันแห้งจนแตกเลยเดิมมากนะโอเค ไปตรงเป๊ะเลย ตรงเป๊ะเลยนะครับ กระจกไม่มีเบียดจนแตกหัก ปีกไม่มีล้มนะฮะเบาะไม่มีขาดลายก็คือลายแบบนี้ลายเดิมๆของเขาเลยเบาะสีดำนะแล้วก็พวงมาลัยที่หลายคนกังวลมากเนี่ยไม่มีตำหนิเลยนะครับ แล้วก็มีแอร์แบ็กให้คู่หนึ่งนะแล้วก็เกียร์เนี่ยเป็นเกียร์ออโต้ด้วย คุณจะสังเกตว่าช่องแอร์เนี่ยไม่มีแตกหักเหมือนกันทำไมผมชอบพูดบ่อยๆ เพราะผมอยากให้รู้ว่า มันไม่ได้แตกหักและติดกาวไว้นะครับ แล้วก็คอนโซลหน้าเนี่ยริ้วรอยอะไรไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีแล้วก็ กาวเนี่ยหรือคราบกาวที่ติดตั้งพระพุทธรูปเนี่ยแล้วเช็ดไม่ออกเนี่ยแม่งไม่มีเลยนะครับ แล้วก็คันนี้ราคาแค่ 227,000 บาท เครื่องแค่ 1.2 เท่านั้น ใครที่บ้าเรื่องประหยัดน้ำมันเนี่ย ผมแนะนำให้ไปติดแก๊สเพิ่มก็บ้าแล้ว ไม่ต้องติดแล้วใช่ไหมพันถ้าติดเนี่ยคุณจะลืมแบบว่า เฮ้ย ที่นี่ที่ไหนอะไรคือปั๊มน้ำมัน อย่างนี้เลยนะ แต่ว่าอย่าแค่นี้ก็ประหยัดแล้วใช่ไหมพัน แล้วก็จัดไฟแนนซ์ได้เต็มจำนวนก็คือ 227,000 บาทเนี่ย คุณมีเครดิตที่ดี หรือเครดิตกลางๆเนี่ย คุณบอกเอางี้ ผมเอาเครดิตมาแลก แต่ถ้าให้ผมแนะนำเนี่ย อย่างน้อยคุณจะดาวน์สัก10,000หรือ 5,000 ก็ดี แต่ถ้าคุณบอกไม่มีเลย แต่ผมมีเครดิตที่ดีนะ เอามาแลกได้เลยนะครับ ผ่อนประมาณ 4,587 72 งวดนะครับ โอเค แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ได้ให้ดู เป็น Engine Start ด้วยนะ เนี่ยนะ เป็นปุ่ม Push Start นะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็ไปดูด้านหลังได้เลยพัน สำหรับด้านหลังก็เบาะ สภาพดีเหมือนไม่มีคนนั่ง แต่มีคนนั่งนะฮะเขานั่งรักษานะครับ แล้วก็แผงประตูก็สภาพดีเหมือนกัน ไม่เชื่อคุณลอง ไปดูได้นะครับ ไม่มีรอยขีดข่วนเลยสักนิดเดียว ด้านนี้ก็ดูดีมาก ด้านนี้ก็ดูดีเช่นกัน แล้วก็ขอให้ดูเบาะคนนั่งข้างหน่อยนะครับ พันดูดิ เบาะคนนั่งข้างก็ดูดีเห็นปะค่อยๆ นั่นแหละนั่นแหละ สวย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  แล้วก็มาดูฝั่งนี้ให้ชัดๆหน่อย นั่นแหละนะ เยี่ยมมาก ขอให้คนที่ได้ไปเนี่ย เจริญรุ่งเรืองทำไมผมต้องพูดกันว่า ไม่มีมุกอะไรจะพูดแล้วใช่ไหม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ 227 227 ผ่อน 4,000 กว่าบาท ได้ถึง 72 งวดนะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มจำนวนโทรมาเลย 0815198985 พี่พันธ์ดีพนรัตน์1999 0813142568 เคมอรัต Line ID @WGY0880D อย่าลืมเติม at sign ด้านหน้าด้วย Facebook ดีเว้นวรรคพนรัตน์แล้วก็มาลองขับได้ที่รามคำแหง 164 ริมถนนใหญ่ติดปั๊มพีที จำเป็นก็มาเอา แต่ถ้าบอกว่า เห็นว่าราคาดีจะเก็บไว้ ให้คนรับใช้ที่บ้านนะครับ ขับไปจ่ายตลาดอะไรอย่างนี้ ผมไม่สนับสนุนไม่ใช่ว่าผมไม่ชอบ หรือว่าไม่ใช่ผมอะไรนะ แต่ว่าพัน ยุคนี้เป็นยุคที่คุณต้องเก็บเงินทุกเม็ดต่อให้คุณเป็นมหาเศรษฐีนะคุณอย่าไปฟังโค้ชอะไรมาก โค้ชการเงินโค้ชนู่นนี่นะครับ เก็บเงิน นะครับ เก็บเงินเถอะเชื่อผมนะครับ แล้วก็ อะไรที่ลงทุนแล้วมันได้ผลจริง ๆ ก็ศึกษาก่อนแล้วค่อยลงทุนนะถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องมาซื้อจำเป็นค่อยมาซื้อนะครับ มันอาจจะหมดยุครถคันที่ 3 คันที่ 4 จริง ๆ แล้วก็ได้ บางคนอาจจะบอกฮ่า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 ผมมีเงินเป็น 10 ล้าน ผมเคยเห็นคนที่ใช้เงิน หลายร้อยล้านนะครับ หมดภายในเวลาไม่กี่ปี นะครับ ต้องขอโทษด้วยที่ผมดูเป็นเด็กเหมือนเด็กขี้โม้คนหนึ่งแต่ว่าผมก็อยากจะเตือนด้วยความหวังดีว่าแม่งโคตรโหดยุคแบบนี้นะครับ ก็ฝากคันนี้ไว้ด้วยเป็นรถที่ประหยัดมากต่อให้คุณโทษนะทำอาชีพเป็นดารานักการเมือง เป็นผู้ใหญ่ หรือว่าเป็นคนรวยแค่ไหน แต่ถ้าคุณรู้สึกว่ากูหมดอาลัยตายอยากกับรถแหละ กูอยากจะขอประหยัดหน่อย คุณมาเอาคันนี้ไปนะฮะราคาก็ถูกแล้วนะครับ ถ้าเป็นที่อื่นอาจจะบอกว่าลดได้แต่ของผมต้องขอโทษที่ผมลดให้ไม่ได้แล้วสำหรับคันนี้นะครับ วันนี้ประมาณนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ